คนที่จะมีอาการดีขึ้นจากการใช้ยาสมุนไพรต้องเป็นคนที่เปิดใจและเข้าใจธรรมชาติของสมุนไพรอย่างแท้จริง สวัสดีครับผมบุรินทร์ จันวิไชยนะฮะตัวแทนจำหน่ายยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงและสมุนไพรในเครือของ Join&Coin หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยเคยใช้สมุนไพรอยู่แล้วแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ผลอ่ะมันแบบว่าแปลกๆมันยังไงไม่รู้จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีด้วยการใช้สมุนไพรเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีนั่นคือความเข้าใจในบริบทของสมุนไพรและเปิดใจไม่ใช่การทดลองในโลกยุคนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านคุ้นชินกับคำว่ายาในแบบฉบับของยาแผนปัจจุบันกันซะส่วนใหญ่ยาแผนปัจจุบันเนี่ยหลักการมันจะแตกต่างกับสมุนไพรเลยนะครับพูดง่ายๆนั้นก็คือยาแผนปัจจุบันเกิดจากการสังเคราะห์เคมีวิตามินสูตรเข้มข้น เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วปุ๊บมันก็จะเข้าไปรักษาส่วนที่เราเป็นทุกข์เป็นร้อนในการเจ็บป่วยนั้นๆทันทีปวดหัวกินพาราก็หายปวดหัวปวดท้องกินยานั้นเข้าไปมันก็หายปวดท้องนี่คือบริบทของยาแผนปัจจุบันซึ่งเราไม่สามารถที่จะนำบริบทนั้นมาจับกับยาสมุนไพรได้แต่ในความเป็นจริงครับหลายๆคนเอาบริบทของยาแผนปัจจุบันมาจับกับยาแผนโบราณ แล้วก็สรุปไปว่ายาแผนโบราณมันไม่ได้เรื่องถ้าให้ผมพูดตรงๆนะครับคนที่จะพิชิตโลกได้อย่างยั่งยืนต้องเข้าใจเรื่องหลักการของยาสมุนไพร และเปิดใจไม่ใช่การทดลองสมุนไพรเนี่ยบริบทของเขาเขาจะช่วยบำรุงบำบัดปกป้องร่างกายครับกินยาสมุนไพรเข้าไปปุ๊บไม่ใช่ว่าจะไปรักษาในจุดที่เราเจ็บปวดนะครับสมุนไพรจะเข้าไปฟื้นฟูร่างกายทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นมีภาวะที่สมดุลมากขึ้นเมื่อร่างกายมีภาวะที่สมดุลร่างกายจะมีกำลังเพื่อจะปรับสภาพร่างกายของเราเองและพอร่างกายปรับสภาพภายในของร่างกายได้สำเร็จอาการเหล่านั้นมันก็จะทุเลาลงทุเลาลงทุเลาลงเป็นลำดับมันเป็นการรักษาโรคจากต้นทางสู่ปลายทางซึ่งจะแตกต่างกับบริบทแผนปัจจุบันนะฮะแผนปัจจุบันนี้คือจะรักษาโรคจากปลายทางสู่ต้นทางมันจะสวนทางกันอยู่ตรงนี้เองครับที่ผมบอกว่าเราไม่สามารถที่จะนำสองศาสตร์นี้มาปรับบริบทเข้ากันได้แต่ถ้าเกิดเราเอาบริบทของยาแผนปัจจุบันมาจับกับแผนสมุนไพรปุ๊บมันก็จะมีความคิดว่าเอามาทดลองดูก่อนกินแล้วเห็นผลแล้วค่อยว่ากันซึ่งในช่วงแรกเนี่ยการกินยาสมุนไพรแทบจะไม่เห็นผลฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องใช้เวลาไง มันเข้าไปปรับสมดุลร่างกายให้เข้าสู่ภาวะอย่างเป็นธรรมชาติ และมันก็จะค่อยๆดันสุขภาพที่ดีออกมาออกมาออกมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นช่วงแรกเราอาจจะไม่เห็นผลชัดเจน แต่ถ้าเกิดเรารับประทานต่อไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ความชัดเจนนั้นมันก็จะมีบังเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญกว่านั้นนะฮะ เมื่อร่างกายเราอยู่ในภาวะที่สมดุล อาการโรคที่เราเป็นมันก็จะดีขึ้น แล้วก็หายได้ดีมากขึ้น เพราะมันไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นข้อแรกครับ การใช้ยาสมุนไพรต้องใช้เวลา เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าใช้เวลาขนาดไหนล่ะ เราไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ครับ มันขึ้นอยู่กับร่างกายของเพื่อนนั่นแหละครับผม ว่าร่างกายของเพื่อนฟื้นฟูตัวได้ดีมากขึ้นขนาดไหน ถ้าฟื้นฟูตัวได้เร็ว มันก็จะเห็นผลเร็ว ถ้าฟื้นตัวได้ช้า มันก็จะเห็นผลช้า ประกอบกับบริบทของโรคภัยไข้เจ็บที่เพื่อนๆเป็นด้วย ถ้าไม่หนักมาก มันก็จะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดหนักมาก มันจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนมากขึ้นว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมครับ มันสวนทางกันเลย ข้อที่สองนะฮะ การใช้ยาสมุนไพรเป็นการวัดใจของผู้ใช้ในช่วงแรก ความแตกต่างของยาแผนปัจจุบันกับยาแผนโบราณนะฮะ แผนปัจจุบันกินปุ๊บเห็นผลว่าอาการของเราดีขึ้น แต่จะหายไหมไม่รู้ มันก็ต้องรอให้ร่างกายของเราฟื้นฟู แต่ยาแผนโบราณครับ กินเข้าไปปุ๊บมันจะเกิดภาวะกระทุ้งพิษ เพราะมันเข้าไปปรับสมดุลร่างกายไง พอร่างกายถูกการปรับสมดุลเข้าสู่ภาวะธรรมชาติ อันไหนที่มากเกินไปมันก็จะลดต่ำลงมา อันไหนที่น้อยลงไปมันก็จะปรับสูงขึ้นไป หรือถ้าเกิดร่างกายเรามีสารพิษ มันก็จะมีการขับสารพิษออกมาครับ เหมือนตอนที่เราเป็นอิสุกอิสัยแล้วเราต้องกินยาเขียวอ่ะ มันก็จะเห่อขึ้นมาบอกโอ้ยทำไมเห่อเยอะขนาดนี้ คิดว่ายาสมุนไพรไม่ได้ผล แต่หลังจากที่มันเห่อเหิมออกมาหมดเรียบร้อยแล้ว มันก็หายไปเลย นี่แหละคือหลักการวัดใจของยาสมุนไพรครับ ถ้าเกิดว่าใครผ่านพ้นการวัดใจตรงนี้ไม่ได้ มันก็ไปต่อไม่ได้ครับ ผมก็เลยบอกว่าการที่เราจะรับประทานสมุนไพร เราต้องเปิดใจเข้าใจและผ่านการวัดใจให้ได้ มันถึงจะพิชิตโรคจากสมุนไพรได้ ไม่ใช่ว่าสมุนไพรเห็นผลล่าช้านะฮะ สมุนไพรไม่ได้มีสรรพคุณในการรักษาโรค แต่มันจะเข้าไปปรับสมดุลในร่างกาย แล้วเดี๋ยวร่างกายจะฟื้นฟูตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของร่างกายเนี่ยมันมีหมอประจำกายอยู่แล้วครับ ซึ่งสมุนไพรจะเข้าไปเสริมพลังของหมอประจำกาย แล้วเดี๋ยวร่างกายมันจะฟื้นฟูตัวเอง มันจะรักษาตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ กระบวนการนี้มันจำเป็นต้องใช้เวลา แต่มันเป็นการรักษาที่ยั่งยืน สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเราป่วยขึ้นมา สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นคือการรักษาโรคและการฟื้นฟูตัวเองให้แข็งแรง ถ้าเกิดสองสิ่งนี้มันประสานเข้ากันได้ มันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้เร็วมากขึ้น ยาแผนปัจจุบันดีไหม ดี ยาแผนโบราณดีไหม ดี มันทำงานกันอย่างสองส่วน แผนปัจจุบันช่วยรักษาโรค แผนโบราณช่วยฟื้นฟู มันไม่ใช่ศัตรูกันนะฮะ แต่มันเป็นมิตรที่เราสามารถใช้ร่วมกันได้ เปรียบเสมือนทีมฟุตบอลนะครับ ยาแผนปัจจุบันเปรียบเหมือนกองหน้าที่ทำประตูครับ เห็นผลได้ชัด ยาสมุนไพรเปรียบเสมือนกองกลางที่ช่วยบล็อกครับ ทำให้กองหน้าแข็งแรงมากขึ้น ทำให้ร่างกายของเราฟื้นฟูตัวเองได้ดีมากขึ้น พอร่างกายฟื้นฟูได้ดี แข็งแรงมากขึ้น ก็สามารถที่จะดูดซึมยาแผนปัจจุบันได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม และกองหลังก็คือการดูแลสุขภาพตัวเองตามหลักห้าอ อาหารที่ดี อากาศที่สดชื่น ออกกำลังกายเป็นประจำ อุจจาระและมีอารมณ์ดี เพราะฉะนั้นนี่คือบริบทของยาแผนโบราณและยาแผนปัจจุบัน ซึ่งเพื่อนๆจะต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะรับประทาน เราไม่สามารถที่จะนำบริบทของกองหน้ามาพิจารณากองกลางได้ หรือไม่สามารถที่จะนำบริบทของกองกลางมาพิจารณากองหน้าได้แบบนี้ไม่ได้ครับ มันคนละเรื่องกันเลย ยิ่งยาแผนโบราณกับสมุนไพร มันเป็นบริบทที่สวนทางกันอย่างลิบลับ เพราะฉะนั้นเราจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เองครับ ผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทราบถึงข้อมูลนี้ และทำความเข้าใจก่อนที่เราจะตัดสินใจบริโภคสมุนไพร สรุปง่ายๆนะฮะ สมุนไพรไม่มีสรรพคุณในด้านของการรักษา ไม่ใช่ว่ากินเข้าไปปุ๊บแล้วหาย แต่สมุนไพรจะมีสรรพคุณในด้านของการบำรุงบำบัดปกป้องร่างกายของเรา ฟื้นฟูร่างกายเราให้แข็งแรง แล้วเดี๋ยวคุณหมอประจำกายของเราจะฟื้นฟูตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อรักษาโรคที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ถึงแม้จะเห็นผลช้า ถึงแม้จะต้องวัดใจ แต่ผลสุดท้ายเราจะได้ร่างกายที่พิชิตโรคได้อย่างยั่งยืนครับ สำหรับใครที่มีข้อคำถามที่อยากจะถามผมเกี่ยวกับสมุนไพรหรือจะเกี่ยวข้องกับยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง สมุนไพรในเครือของจอห์นคอย หรือสมุนไพรอื่นๆที่อยู่ใกล้ตัวเราก็สามารถที่จะติดต่อผมได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ยินดีตอบทุกคำถาม หวังว่าความรู้ของผมไอเดียของผมจะเป็นประโยชน์กับการพิชิตโรคของเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ